อันนี้คือ
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับ แล้วก็
วิวด้านบนโรงแรมแกรนด์ยูไนเต็ด
ป๊อบเซียนะนี่ครับโรงแรมแกรนด์ยูไนเต็ดนะครับ ก็
ที่รับ
เรามาทานอาหารเช้ากันนะวันนี้นะครับ และนี่คือบรรยากาศของเมืองย่างกุ้งนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าบรรยากาศในเมืองเป็นยังไงนะครับ ด้านนู้นจะติดทะเลนะฮะ ด้านนู้นนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆไม่ใช่ทะเลก็จะเป็น แม่น้ำนะครับ ซึ่งออกสู่ทะเลได้นะครับ ก็สามารถมองเห็นได้บน ดาดฟ้านะฮะด้านบนของโรงแรมนะฮะ โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ห้องพักสะดวกสบายครับกระทัดรัดนะฮะ ก็คือ มีสิ่งอำนวยความสะดวก ที่ดีนะครับ โรงแรมแกรนด์ยูไนเต็ด ย่างกุ้งนะครับ อยู่ซอย 21 นะฮะ อยู่ใกล้ๆกับไชน่าทาวน์ครับไชน่าทาวน์อยู่ด้านไหนครับเดี๋ยวชี้ดูนะฮะนี่ครับ ด้านนี้นะครับไชน่าทาวน์นะฮะถนนสายนี้นะครับ และนี่คือบรรยากาศของ อาหารเช้าของโรงแรมนะครับ อยู่ชั้นดาดฟ้าเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ก็มีฝนตกลงมานะฮะดูร่องรอยจาก มีน้ำฝนนะฮะนี่ครับ เขาจะมี2สาขานะครับโรงแรมแกรนด์ยูไนเต็ดนะฮะด้านนู้นก็ใช่นะครับโรงแรมแกรนด์ยูไนเต็ดนะฮะ ที่นี่ ตอนเช้านะครับของเมืองย่างกุ้งก็วุ่นวายเหมือนกรุงเทพบ้านเรานะครับ ก็จะมี ผู้คนขวักไขว่นะครับ เดินไปเดินมา ร้านค้าร้านขายก็เปิดขายกันนะฮะ รถราก็ติดนะเหมือนกันนะครับ ที่ย่างกุ้งนะฮะ และนู่นที่มองเห็นไกลๆด้านนู้นนะครับ พระ มหาธาตุเจดีย์ชเวดากองนะด้านนู้นนะครับ ก็SunitJoก็ยังไม่ได้ไปฮะเดี๋ยวจะขึ้นไปนะครับ ซึ่งอยู่บนเนินเขาเล็กๆด้านนู้นนะฮะ มองเห็นได้จากโรงแรมที่พักของเราเลยนะครับ โรงแรม Hotel Grand United นะครับ ซอย 21 นะครับ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูสำรวจอาหารกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ นี่ครับด้านหน้าผมเห็นอย่างหนึ่งแล้วก็จะมีพวกก๋วยเตี๋ยวนะฮะ แบบนี้นะฮะ ก๋วยเตี๋ยวนะฮะ หรือว่าอะไรผัดสักอย่างหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะลองสั่งดูนะฮะ
เดี๋ยวนั่งนอกนั่งใน
ข้างนอกดีกว่าข้างในเป็นแอร์ไหมไม่ใช่แอร์นะอ๋อแอร์ข้างในก็ได้ นี่ครับแล้วก็มีออมเล็ตนะฮะ ออมเล็ต มาดูด้านในนะฮะ ฮัลโหล one omelette
Yeah.
omelette yes ปลาเอาไหม omelette
เอาออมเล็ต
two omelette two
Yeah, yes,
omelette นี่ครับบรรยากาศที่นั่งของโรงแรมเป็นไงโอเคนะป๋านะ
โอเคอยู่
ห้องแอร์เย็นสบายนะฮะนี่ครับมีทีวีให้ดูตอนเช้านะฮะ จะเป็นบุฟเฟ่นานาชาตินะฮะก็คือ มีทุกอย่างนะฮะนี่ครับแบบนี้ครับ ราคาที่พักที่นี่ลืมบอกนะฮะราคา 1,600 บาทนะครับแต่ถ้า walk in ราคา 60 ดอลลาร์นะครับ6 38 ประมาณ 2,000 บาทนะฮะ ที่พักที่นี่นะครับผมจองผ่าน Agoda มาได้ราคาประมาณ 1,600 กว่าบาทนะฮะนี่ครับ โอ้มีอะไรอีกนะครับสลัดผักนี่เลยครับสลัดผักนะฮะนี่สลัดผัก แล้วก็มีน้ำซอสนะฮะ น้ำซอสแบบนี้นะครับ
หาจานก่อน
เปิดดูนี่มีอะไรเอ่ย มันฝรั่งนะครับแล้วก็
หาจาน
มันฝรั่งแล้วก็ มะเขือเทศนะฮะ
ซิม
อันนี้เบคอน chicken sauce นะฮะโอ้นี่จะหมดแล้วนะเบคอน
นี่น่าเป็นผัก
ฮัลโหล ฮัลโหล เบคอน
No more? Yeah, later, 5 minutes.
เขาบอกรอแป๊บนึงนะฮะเบคอนไม่มีนะครับ
Yes, later.
โอเค ไข่ดาวนะครับแล้วก็มีถั่วแบบอังกฤษนะฮะมีถั่วแบบถั่วแดงแบบนี้นะฮะ อันนี้อะไรป่าครับเสียผัดหมี่
ก็ข้าวผัดผัดหมี่นะ
ผัดหมี่ร้านนี้
โอ้
โอ้มีผัดผักเข้าท่าดีนะฮะ
อืม
ก็ปิดประมาณ10 โมงนะฮะ10 โมงเหมือนโรงแรมทั่วไปนะฮะ อันนี้จะเป็นต้มยำซุปต่างๆนะครับ โอ้นี่อันนี้ขนมจีนพม่าป๋าน่ากิน
ไม่ทันครับ
ขนมจีนพม่า
นี่เป็นพวก
อันนี้จะเป็น
ไม่ ไม่ใช่
ข้าวต้มนะฮะ นี่เป็นข้าวต้มนะครับ
น้ำเจียว
แล้วก็จะมีพวกนมนะฮะ
รสชาติก่อน
นมร้อนนะฮะ แล้วก็จะมีพวก กาแฟนะตรงนี้ อันนี้จะเป็นนมสดแล้วก็จะมี ข้าวโพดเขาเรียกอะไรเอ่ยเนี่ย ข้าว เขาเรียกข้าวอะไรเอ่ย ข้าวโอ๊ตอะไรพวกนี้นะครับ แล้วตรงนี้เป็นขนมปังนะฮะขนมปัง คุณว่าเสียทานอะไรครับ
ทุกอย่างครับ
ทานข้าวเอาลองชิมนะ
ชิมนิดๆหน่อยๆครับ
โอเคนะครับสำหรับบรรยากาศของ โรงแรม Grand Hotel Grand United นะครับยางกงเมียนมานะครับ เบเกอรี่นะฮะนิดนึงนะครับตรงนี้ครับ
อะไรเอ่ย
โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ SunitJo Travel Channel ครับ กับเมืองอาหารเช้า นะครับในเมืองย่างกุ้งนะฮะ สวัสดีครับ
เราผมไปราดซอสกัน
SunitJo Travel Channel ครับ อาหารเช้าของ โรงแรม Hotel Grand United นะครับ ก็นี่ครับแบบนี้นะ เป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะ แล้วก็มีออมเล็ต แบบนี้ ออมเล็ตเขาแปลกนะทำเป็นแผ่นนะจริงๆก็ต้องเป็นม้วนๆนิดหนึ่งนะครับ
แต่
เอ้าเบคอนมาแล้วเหรอผมรอเบคอนอยู่
ถ้าพับเพียที่ มีคนมาแล้ว
เดี๋ยวผมเอาเบคอนนี่นะ
ครับอร่อยมากเลยครับเนี่ยนะ ผมเอาออมเล็ตไปราดซอสเปรี้ยวหวานเข้ากับซอสถั่ว
เบคอนนิดนึง
ด้วยผัดถั่วเนี่ยถั่วอร่อยมาก คือมาที่นี่นะฮะทานทุกอย่างอย่าไปเกี่ยงอันนี้ไม่น่าทานไม่น่าทานนะคุณทานเป็นประสบการณ์รสชาติดีกว่านะครับบางครั้งในชีวิตเราจะเดินทางมาแล้วก็ได้ทานอาหารต่างชาติ ตักที่หน่อยก็ได้นะไม่ต้องตักเยอะ
ได้แล้วครับเบคอนนะ
โอ้โหครับ
โอ้จัดเต็มครับเอาแค่นี้พอวันนี้ <laughs> มื้อเช้านะฮะ กินขนมปังก่อนครับ ขนมปังนี่ผมไม่ปิ้งนะเพราะว่าผมคิดว่ามันปิ้งแล้วมันจะ ขมแล้วก็แข็งด้วย
อร่อยครับอร่อย ผมบอกเลยนะว่าหนึ่งคำขอย้ำเลยนะของ แฟนคลับซูปิโจนะที่ผมพูดไปแล้วที่นี่อาหารอร่อยมาก ผมทานอาหารพม่าที่ไหนก็ช่างนะผมว่าที่นี่อร่อยสุดขนาดอาหารฟรีนะ ผมว่าอร่อยแหละ 2,000 มันคือภาษีตังค์เนาะวัตถุ นี่ดีนะ แต่ว่ากรรมวิธีเขาไม่อร่อยนะ คือเราซูปิโจทำแบบไทยๆไปทำแบบไทยๆอ่ะจริงๆผมว่าถ้าให้สั่งสไตล์แบบของเขาเลยนะเล่นของเขาอาจจะอร่อยก็ได้ พยายามจะไปสั่งอาหารที่เป็นแบบของไทยๆเขาดัดแปลงมาของไทยอย่างนั้นรสชาติมันไม่ถึงนะเพราะว่าเครื่องปรุงต่าง เขา ไม่ครบนะ
ถ้า walk in 60 เหรียญ
ฮะ
2,000 กว่า เนี่ย
เหรอ
2,200ครับที่พัก ต่อคืนนะ
ของเราแหละ ของเรา
ผมจำหาก็ได้ 1,500 กว่า คืน1,600 สองคืนนะ3,000 3,500
อืม
สองคืน 3,500
เตียงเดียวอ่ะ
อืม ที่เหลือทั้งคู่เหมือนกัน
พักกันนะ
สวัสดีครับ ฮัลโหล ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับไปเมื่อไหร่ครับ แล้วบัตรประชาชนใบเดียวครับ บัตรประชาชนใบเดียวครับผม ไปกี่คนครับ ครับ 8,900ครับ ครับผม ไม่3 วัน 2 คืนครับอาหารที่พักด้วยครับ ไปแบบทัวร์ใช่ครับ ครับมีกี่คนนะฮะ ครับ
อืม ต้องขอบอกนะออมเล็ตนี่อร่อย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ รถไทยเข้าไม่ได้ครับเข้าได้ ครับผมเข้าได้แบบคาราวานต้องขออนุญาตที่ย่างกุ้งนะครับ ขออนุญาตที่การท่องเที่ยวย่างกุ้งครับ ที่ย่างกุ้งครับ ต้องให้บริษัททัวร์ขออนุญาตให้ครับ ครับแต่ต้อง10 คันขึ้นไปนะฮะถึงเข้าได้ครับ โอเคนะครับพี่ผมพอดีผมอยู่ย่างกุ้งนะฮะครับคุณไปกี่คนครับขอสรุปนิดนึงครับ มีกี่คนครับ พอดีตอนนี้ผมอยู่ย่างกุ้งนะฮะ พอดีค่าโทรแพงนิดนึง ครับผมช่วย add ไลน์แล้วก็ทักมาได้ไหมฮะเดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้ทางไลน์ครับผม ID ไลน์ผมเบอร์มือถือนะ อ่า ครับผม ใส่กันละ10 คน อืม
อร่อยนะ มันก็อร่อยหมดนะ
เป็นอาหารนานาชาติ
ก็
คนไทยคนฝรั่งคนอะไรกินได้
ไม่ใช่รสชาติเขาออกกลางๆนะไม่พม่าจ๋านะ ไม่พม่าจ๋านะ
ไม่ใช่เขาประยุกต์แล้วเป็นอาหารสากล
อร่อยอร่อยนะ
มันไม่เห็นผมว่าป๋ามองป๋าไม่เห็นผม
ฮะ
เห็นหน้าเห็นนี่
โอ้ย
ไม่เป็นไร
มันงอแง
เอามาตั้งใหม่ตั้งใหม่ บังกล้องผมนะ
เออ โทษนะครับเส้นใหม่นิดหนึ่ง คุณภาพที่ดี
สังเกตดูคนที่พักที่นี่จะเป็น คนต่างชาตินะ พม่าไม่มีเลย โดยเฉพาะเรา คนไทยนะ
เมื่อกี้เรียกว่าคนไทยนะ
ไม่ใช่ โอ้โหพวกนี้ส่วนใหญ่
สวัสดี
อังกฤษคนอังกฤษคนอเมริกา
สวัสดีครับเขาบอกสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีแต่ถ้าแบบ สำเนียงไม่ใช่คนไทยละ
ที่พักย่านไชน่าทาวน์จะแพงนิดนึง โรงแรมก็คืน 2,000 กว่า
ไม่ถูกกว่านี้ไหม
มีก็แบบโรงแรมแบบไม่ดีเลยจิ้งหรีด ประมาณ25 เหรียญ
โอเคนะโรงแรมเนี้ย ตั้งแต่พัก backpacker มาเจอโรงแรมเนี่ยที่ดีสุดแล้ว นะอาหารนะผมให้อาหารโอเคดีเลย พอๆกับโรงแรมที่ไปกับทัวร์พม่าเลยฮะ อาหารเนี่ยที่ไปกับทัวร์พม่าเนี่ยอาหารส่วนใหญ่เจอแต่อาหารอะไรนะขนมปัง กาแฟแล้วก็ไข่ดาวให้
ผัดหมี่
ผัดหมี่แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากมายฮะ บางที่มีขนมปังกล้วยครับ
ลืมบอกไป ร้านอาหารของโรงแรมอยู่ดาดฟ้าชั้น 9 นะครับ สามารถมองเห็นวิวย่างกุ้งได้หมดเลย สังเกตดูจะ คุ้มกับเสือสังเกตดู ย่างกุ้งอนาคตจะโอเคนะมีสร้างตึกใหม่
ครับ
สูงประมาณ 30 ชั้นที่ผมมองเห็นด้วยสายตาด้านนู้นนะ 30-40 ชั้นด้านนู้นก็ขึ้นคู่กันเลยทางนู้นนะ แล้วก็ด้านนู้นจะเป็นพระมหาเจดีย์ชเวดากองนะครับสามารถมองเห็นได้บนร้านอาหารของเราเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นทำเลที่ดีนะครับพักที่นี่นะ เพื่อนๆถ้าไปเที่ยวย่างกุ้งก็แนะนำให้มาพัก ย่านไชน่าทาวน์นะฮะ มันจะมีทั้งแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็มีอาหาร อร่อยๆให้ทานนะครับแล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางไม่ไกลจาก ที่ท่องเที่ยว และที่ต่างๆนะตรงนี้จะเป็น center ที่ดีครับ จะไปไหนก็แท็กซี่ก็ประมาณเริ่มต้นที่ 2,000 จาร์ด หรือ 70 บาทนะ แท็กซี่ที่ย่างกุ้งไม่แพงด้วย ส่วนใหญ่ที่ผมเรียกกัน 2,000 จานหมดไปไหนมาไหนก็ อยู่ที่ 70 บาทถึง 100 บาท วันนี้คิดว่าเราก็ใช้บริการแท็กซี่เพราะว่าเราไม่มีรถเช่า ในเรื่องเดินคงหมดสิทธิ์เราไม่เดินแน่นอนเพราะว่า มันอาจจะร้อนแล้วไกลด้วย
ผมว่าลองขนมจีนหน่อยหนึ่ง
เอาไปลองดู ต้องเอาชุดนี้ไปเก็บก่อน
อร่อยไหมนะ
เอาชุดนี้ไปเก็บก่อนมันจะได้ไม่น่าเกลียดให้เด็กก็ได้ส่งให้เด็ก
Yeah, so we came here and it was quite good. Oh, we didn't get that far. No, didn't get that far. We only walked around. You know, it all becomes too hard. And we're tired, like, you know, you get tired, get a little bit. Today I feel much better. Did you find a movie?
มาเที่ยวเมืองย่างกุ้งหรือว่าเมืองในพม่า ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องเงินนะ แค่มีเงินใน ATM ของแบงค์ท่านนะครับ มีเงินในบัญชีธนาคารของตัวเองนะครับพกมาได้ครับบัตร ATM นะสามารถกดได้ใช้ได้ที่นี่นะครับ มันก็จะออกมาเป็นสกุลเงินจานนะฮะ แล้วคำนวณค่าโดยเรทของธนาคาร สากลนะครับ ก็จะคำนวณเรทให้ครับ ก็ชาร์จแค่ค่าบริการเหมือนบ้านเราครับครั้งละ 20-30 บาทนะฮะ ก็เหมือนกันครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องโอ้โหต้องแลกจากสนามบินหรือว่า จะต้องวิ่งหาเงินชาร์จอะไรเงี้ยไม่จำเป็นครับ ถ้าท่านแลกมาก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่า ถ้าจะมากด ATM ที่นี่ก็ได้เลยปกตินะครับ